ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ร่างของเจ้าพยัคฆ์น้อยมีขนาดใหญ่กว่าวัว และตามข่าวลือ ในอนาคตพวกมันจะตัวใหญ่มากกว่านี้ เฉินเซี่ยงคิดถึงยามที่เขาได้ควบเจ้าพยัคฆ์ขาวตัวเป้งท่องไปในโลก เขาพลันรู้สึกเริงร่าอยู่ในใจ มันก็เป็นเพียงเรื่องของความเท่ แต่นั่นมันก็แค่ความคิดเขารู้สึกว่าหากเก็บเจ้าพยัคฆ์น้อยไว้กระเป๋าสัตว์อสูรจะดีกว่า และหากเขาจะปล่อยมันออกเมื่อก็ต่อเมื่อสู้กับบางคนเท่านั้น เฉินเซี่ยงนั่งลงบนพื้น ทั่วร่างของเขาอาบชุ่มไปด้วยเหงื่อ เจ้าพยัคฆ์น้อยดูเศร้าโศกเป็นอย่างมาก ทั่วร่างของมันมืดครึ้มและคลุกไปด้วยฝุ่นดิน เจ้าหนู เจ้าต้องชอบสิ่งนี้แน่ ฮ่าฮ่า ถ้าเจ้ายังไม่ยอมกินเจ้าจะถูกข้าทุบตีอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง เจ้าเกลียดข้ามากไม่ใช่เหรอ เฉินเซี่ยงหยิบเม็ดยาร้อยอสูรออกมาพลางเขย่ามันไปมาที่หน้าของข้าพยัคฆ์น้อยก่อนกล่าวกลั้นหัวเราะ ขนาดคนตะกละตะกลามอย่างหลงซี่อียังไม่อาจต้านทานความย้ายวนของเม็ดยาร้อยอสูรได้ นับประสาอะไรกับพยัคฆ์น้อยที่ไร้ประสบการณ์ ดวงตาครึ่งปิดครึ่งเปิดของเจ้าพยัคฆ์น้อยเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและความหวาดกลัว เมื่อมันคิดถึงเรื่องที่มันถูกเฉินเซี่ยงทุบตีกว่าครึ่งวัน ดวงตาของมันกลับปรากฏน้ำตาคลอ ดูเหมือนเจ้าหนูน้อยนี่จะเป็นตัวเมียนะ เจ้ามันไร้ความเมตตาจริงๆ หลงซี่อีหัวเราะซุกซนพลางกล่าว เสือตัวเมีย น้ำเสียงหัวเราะของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนเป็นใจดีมากขึ้น เฉินเซี่ยงทั้งหัวเราะทั้งยัดเม็ดยาร้อยอสูรเข้าไปในปากของมันอีกหลายเม็ดด้วยความที่เจ้าพยัคฆ์น้อยเป็นสัตว์นักล่า ดังนั้นมันจึงออกมาจากถ้ำเพื่อหาของกิน เฉินเซี่ยงรู้เรื่องนั้นดีเขาจึงรีบเผด็จศึกมัน เพราะหากพ่อกับแม่ของมันมาถึงเขาคงทำได้เพียงหนีไปพร้อมกับวาเซียงเย่ เจ้าพยัคฆ์น้อยพยายามขยับปากของมันเพื่อกลืนเม็ดยาร้อยอสูรลงไปในท้อง สายตาของมันเปลี่ยนไปกลายเป็นปลื้มปีติ เฉินเซี่ยงเองก็ยิ้มกว้างก่อนจะยัดเม็ดยาเข้าไปในปากของมันเพิ่ม การกระทำของเฉินเซี่ยงทำให้หลงซี่อีแอบอิจฉา นางไม่เต็มใจที่จะกินเม็ดยาเข้าไปคราวละมากๆนางจึงค่อยๆลิ้มรสมันอย่างช้าๆแต่เจ้าพยัคฆ์น้อยนี่กลับกินมันเข้าไปคราวละมากๆ นี่คือถุงสัตว์อสูรหากเจ้ายอมติดตามข้าเจ้าจะมีเม็ดยาร้อยอสูรกินไม่อั้นเลย ตอนนี้เจ้าก็รู้ถึงความแข็งแกร่งของข้าแล้ว หากเจ้าติดตามข้าจะไม่มีใครดูถูกเจ้า และที่สำคัญข้ายังมีทักษะของบรรพบุรุษของพวกเจ้าด้วย ก่อนหน้านี้เจ้าก็ได้ลองแล้วนี่ เฉินเซี่ยงกล่าว เขารู้ว่ามีสัตว์วิญญาณจำนวนมากที่เข้าใจภาษามนุษย์ ทันทีที่เฉินเซี่ยงกล่าวจบจู่ๆตัวอักษร ราชา สีทองเป็นประกายพลันปรากฏขึ้นที่หน้าผากของเจ้าพยัคฆ์น้อย ตัวอักษรถูกเคลือบคลุมด้วยรูปแบบวิญญาณมากมาย มันทำให้เฉินเซี่ยงแอบตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะตัวอักษรเช่นนั้นจะปรากฏขึ้นเมื่อมนุษย์และตระกูลพยัคฆ์ขาวผู้ซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณระดับสูงได้ทำสัญญากัน เฉินเซี่ยงรีบเฉือนนิ้วของตนอย่างรวดเร็วก่อนจะหยดโลหิตลงบนรูปแบบวิญญาณที่อยู่บนหน้าผากของเจ้าพยัคฆ์น้อย ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกอันน่าอัศจรรย์และยังสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงอันลึกลับระหว่างเขาและเจ้าพยัคฆ์น้อย ตอนนี้ข้าอ่อนแอมากขอให้ข้ากินอีกจะได้ไหม จู่ๆเสียงของสาวน้อยขี้อายก็ดังขึ้นในหัวของเฉินเซี่ยงราวกับว่านางกำลังกลัวว่าจะได้รับอันตราย เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดเขาสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงกับสัตว์วิญญาณของเขา แต่สิ่งที่ทำให้รอยยิ้มของเขาเบิกบานที่สุดคือเจ้าพยัคฆ์น้อย นางเป็นเหมือนกับมังกรน้อยแสนสนหลงเซี่ยอีพวกนางตะกลักกันทั้งคู่ เฉินเซี่ยงยัดเม็ดยาร้อยอสูรเข้าไปในปากของพยัคฆ์น้อยอีกเล็กน้อยก่อนจะเก็บนางเข้าไปในกระเป๋าสัตว์อสูร เฉินเซี่ยงแอบตื่นเต้นเพราะเขาได้ครอบครองสัตว์วิญญาณที่ทรงพลัง อีกอย่าง มันยังเป็นสัตว์วิญญาณที่มีศักยภาพสูงให้เติบโต วาเซียงเย่ร่อนลงมาจากบนฟ้าอย่างรวดเร็ว นางคว้าจับเฉินเซี่ยงก่อนเงาร่างของทั้งสองจะผลอุบอมาโผล่อยู่หลายครั้งจนออกไปจากบริเวณต่อสู้เพราะตอนนี้ พื้นที่บริเวณนั้นถูกเปลวเพลิงแผดเผาทั้งปรากฏกลุ่มควันลอยโขมงขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากที่เฉินเซี่ยงไปจู่ๆมีส่วนลึกของป่าพลันมีเสียงคำรามอันเกรี้ยวกราดและอ้างว้างดังขึ้นจนทำให้หัวใจของเฉินเซี่ยงตกลงไปอยู่ตาตุ่ม เสียงคำรามเมื่อครู่เต็มไปด้วยปราณสังหารจำนวนมหาศาลจนทำให้เขาหวาดกลัว และจู่ๆปราณสังหารนั่นก็ปกคลุมไปทั่วทั้งป่า เฉินเซี่ยงเชื่ออยู่เสมอว่าปราณสังหารของตนเป็นหนึ่งในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ แต่หากเทียบกับเสียงคำรามเมื่อครู่แล้ว ปราณสังหารของเขายังห่างกันมันอีกหลายขุม ไม่ต้องห่วง หลังจากมันเข้าไปกระเป๋าสัตว์อสูรแล้ว กลิ่นไอของมันจะหายไปจากโลกนี้ ตาแก่นั่นย่อมไม่สามารถหาสิ่งของเล็กๆนี้ได้แน่ วาเซียงเย่จับเฉินเซี่ยงกระโดดไปบนต้นไม้อย่างรวดเร็ว ความเร็วของนางนั้นเร็วจนขนาดที่ว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถหายใจได้ทัน ด้วยผลกระทบจากความเร็วของนางทำให้อาการบาดเจ็บของเขาเมื่อครู่ถูกกระตุ้นขึ้นอีกครั้ง ไม่นานทั้งสองก็มาถึงยังรอบนอกของเมืองดันเซี่ยง หากเป็นเรื่องความเร็วในเฉินวูแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ข้าย่อมไม่เป็นสองรองใครนี่ข้าไม่ได้โม้นะ วาเซียงเย่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจพลางหัวเราะ ยิ่งนางมองไปยังสภาพที่ดูไม่ได้ของเฉินเซี่ยงทำให้นางยิ่งหัวเราะอย่างมีความสุขเฉินเซี่ยงแค่เสียงเบาๆพลางกล่าวในอนาคตข้าจะเหนือกว่าท่านให้ได้แล้วข้าจะรอนางกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ทันทีที่นางกล่าวเสร็จนางก็คว้าจับเฉินเซี่ยงก่อนเงาร่างของทั้งสองจะหายไปแล้วปรากฏขึ้นภายในหอคอยดันเซี่ยง เฉินเซี่ยงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นเขายังคงปฏิเสธคำชวนของนางที่จะอยู่ที่นี่ เขาเดินทางกลับไปยังร้านขายอาวุธเฉินปิง และที่นั่นยังคงไร้ร่องรอยของหลิวเมิ่งเอ๋อเช่นเคย เมื่อกลับเข้าไปในห้องแล้วเฉินเซี่ยงก็กลืนเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงเข้าไปเล็กน้อยก่อนจะเริ่มจัดการกับร่างกายของเขา วาเซียงเย่ตั้งใจพาข้าไปหาพยัคฆ์ขาวหรือเปล่านะ เฉินเซี่ยงสงสัยอยู่ภายในใจ ก็เป็นไปได้แต่ใครจะไปรู้ความคิดของสตรีกันเล่า ความคิดของพวกนางยากจะเข้าใจก็เหมือนกับเข็มที่อยู่ในกอหญ้านั่นแหละ หลงซี่อีกล่าว ท่านพี่ขา ขอเม็ดยาร้อยอสูรให้ข้าบ้างสิ นี่เจ้าได้ไปแล้วยังจะมาขอข้าอีกเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวเขามองไปยังเจ้าพยัคฆ์น้อยที่อยู่ในกระเป๋าสัตว์อสูรก่อนจะพบว่าเด็กน้อยนี่หลับไปแล้ว ภายในกระเป๋าสัตว์อสูรจะมีลานขนาดเล็กอยู่ ที่นั่นจะมีหญ้าเขียวขจีต้นไม้และสระน้ำธรรมชาติโดยรวมนับว่าดีเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าพรากนางมาจากบิดามารดาของนาง นี่ข้าโหดร้ายกับนางเกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรหรอกรอจนกว่านางจะคุ้นเคยกับเจ้าเมื่อถึงตอนนั้นถึงเจ้าจะส่งนางกลับนางก็ไม่กลับการได้พบกับเจ้าไม่ใช่โชคร้ายของนางอีกอย่าง ไม่ช้าก็เร็วนางก็จะได้ออกจากอ้อม่อของบิดามารดาอยู่ดี ซูเหมยเหยากล่าว นั่นสิแต่ข้ากลับต่างออกไปเจ้าลักพาตัวข้าเจ้าอันธพาลน้อย หลงเซี่ยอีกล่าวพลางหน้ามุ่ยเจ้ามังกรน้อย อย่าได้บิดเบือนความจริงเชียว เป็นเจ้าที่สมัครใจตามข้าต้อยๆหรือตอนนี้เจ้าเสียใจแล้ว ข้ามหันเนนอไอจอว่าเจ้าจะติดสอยห้อยตามข้าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามแต่ถึงข้าจะโยนเจ้าทิ้งเจ้าก็จะยังติดตามข้าอยู่ดีเฉินเซี่ยงกล่าวเชิงบ่นนางยิ้มนางไม่ได้โต้ตอบเฉินเซี่ยงยามนี้ เฉินเซี่ยงกำลังรอให้หลิวเมิ่งเอ๋อกลับมาเขาอยากให้นางพาเขากลับไปยังนิกายยอดนักสู้เพื่อไปเอาผลรากครามเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบนักปรุงยาระดับ 5ตอนนี้เฉินเซี่ยงยังคงขาดวัตถุดิบสำหรับเม็ดยาสร้างรากฐานโดยเฉพาะผลรากครามเพราะตอนนี้พวกมันกำลังเติบโตอยู่ส่วนสมุนไพรที่ใช้สกัดกลั่นเม็ดยาวิญญาณธาตุเขาก็พอมีแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร เขาเหลือสมุนไพรเพียง5ชุดเท่านั้น สมุนไพรที่ใช้สกัดกลั่นเม็ดยาทั้งสองนั้นหายากเป็นอย่างมาก และที่ดันเซี่ยงเถาหยวนย่อมไม่มีให้เขาอย่างแน่นอน แต่สำหรับสมุนไพรสำหรับเม็ดยาร้อยอสูรนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึง เพราะเมื่อถึงครามที่เขารับการทดสอบ เขาย่อมขอได้จากหอคอยดันเซี่ยง เฉินเซี่ยงพักผ่อนอยู่1วันก่อนจะฟื้นฟูปราณที่เผาผลาญไปจนหมด เขาพบว่าปราณของเขาเพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมากอีกอย่าง ตอนนี้หลิวเมิ่งเอ๋อก็กลับมาแล้ว เฉินเซี่ยงรีบวิ่งออกจากห้องเพื่อไปหาหลิวเมิ่งเอ๋อ แต่เมื่อเข้าไปในห้องของนางเฉินเซี่ยงกลับประหลาดใจเพราะเขาได้พบกับซู่เซียนเซียนและเหลิงยู่หลาน หลิวเมิ่งเอ๋อไปที่หุบเขาเหมันเพื่อนำพวกนางมาที่นี่ เมื่อเซียนเซียนได้พบเฉินเซี่ยง นางรีบโผเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเมื่อนางได้รู้ถึงการหายไปของโลกฝั่งธรรมดาสามัญ นางกังวลเป็นอย่างมากผิดกับเหลิงยู่หลานที่นางไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับโลกฝั่งนั้น มีเพียงเฉินเซี่ยงและซู่เซียนเซียนเท่านั้นที่ใกล้ชิดกับนางที่สุดเมื่อนางเห็นเซียนเซียนเศร้า นางโง่ก็พลอยเศร้าไปด้วย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ